สบายดีสบายดีซามาหอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ซามาหอดแล้วเมื่อวานนี้สโบอาม่าหาสิบซองเนาะ เบิดแล้วเจ้าสิเบิดสิเบิดแล้วล่ะเจ้า ยังอยู่ประมาณสิบปลายซองเด้อเมื่อวานนี้สโบอาม่าหาสิบซอง ผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อแชทมาหาสโบได้เด้อผู้ใดรอบเดือนมาบ่ปกติเจ็บท้องน้อยจองใส่แอวเนาะพี่น้องเนาะ ซาสาวน้อยนี่ช่วยได้อีหลี บ่ต้มบ่ตัวพี่น้องเนาะสนใจบ่บ่แพงเด้อพี่น้องเด้อ สนใจติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเนาะ แล้วก็ยาดีกระเพาะน้ำเด้อพี่น้องเด้อยาดีกระเพาะน้ำเด้อ ยาดีกระเพาะของสาวน้อยนี่ ยาดีกระเพาะของสาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นช่วยทานได้เนาะเจ็บจุกเฉียบแน่นเนาะพี่น้องเนาะ ยาดีกระเพาะของสาวน้อยนี่ช่วยทานได้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ตัวบ่ต้มเนาะพี่น้องเนาะ สนใจ ทักมาหาสโบได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วบ่เว้าหยังหลายเนาะสโบสิผากผลงานเพลงให้เนาะ บ่มีหยังมาผากมาตอนสิเอาเสียงเพลงเสียงลำนี่มาผากมาตอน ทุกๆคนเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สโบในเด้อ แล้วก็ พิเศษพิเศษกับฝากผลงานเพลงให้ทั้งบ้านพ้นสูงเฮาเนาะ แล้วก็บ้าน อันนารูเฮาเนาะผากทั้งให้ทั้งเอ่ยแก้วข่อยเนาะ พิเศษอีหลีก็ให้ทั้งสาวน้อยแจ่มจันทร์ในเด้อ ที่โคชซ่าเจ้าของแบนเนาะพี่น้องเนาะ ให้ไปถึงผลงานเพลงนี้ก็พากให้ไปถึงอันนั้นสาวน้อยแจ่มจันทร์ในเด้อ อันฮักสไลด์ดอกไผ่บานเนาะพี่น้องเนาะ มวนบ่มวนก็อดฟังไปน้ำกันเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สะบัวในเด้อ งานดอกไผ่เมืองเลยแล้วมาเจอกันหลักสัมพันธ์ลักแน่น ยังจำได้ไหมแฟนพี่จำจีบน้องตาจ้องมองตากัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวทอดเสื้อหนาวให้กัน คิดถึงพี่ทุกวันอยู่เมืองเลยพี่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้ให้พี่มา เธอคนงานทุกที่ น้องมีแต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นเพื่อนเป็นป้าย หากพี่จะทักพี่รักก็กลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงหลายกว่าลิงน้องคนหลายกว่าลิงน้อง คน อ่ะเซิร์ชมามวนมาซื้อน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เสียแห้งละนักโดดนักดนเสียแห้งละนักโดดนักดนว่าล้ำปะพะละมาพอพี่พี่กับสักกียังมีผู้เฒ่าแลแองเต่าแห่งดมสัตว์ละบนว่าถึงพี่ไม่เมียเคยเฮ็ดเสละหาเคยมาซึ่งเคยละเมื่อมาเคยเป็นก็คืนให้คนไม่ไอระอกแน่นบางสวง งานดอกไม้ปีนี้เห็นพี่มาเดินควงแฟนหลายคู่ เฮามาส่งเมียงูโดนใต้หางน้ำตาฟังไหลล่วง งานดอกไม้ปีนี้ เงามาอยากได้แฟนมาควงเฮาไม่รักไม่ห่วงมาจีบกันเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามี เมีย ปีกายอายเคยเสือปีกายอายเคยเสือกับผ้าพื้นละภาคน้องสะกอนจุ่มละบอมละคอนมันออกมาปีหน้าจึงจะงานซื้อมองตั้งให้น้องกินหลายหน่วยซื้อแต่บ่อยให้ไปตักเป็นแองละทุ่มละแข่งเป็นแข่งน้องละทุ่มละแข่ง เป็นแข่งน้อง เอาขอกบโมกับใจละลายเด้ออย่าลืมพากดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อ